ส่วนเรื่องต่อไปจะอ้างว่าไม่ตั้งใจก็คงจะไม่ได้ครับก่อนหน้านี้มีเจ้าของร้านข้าวต้มแถวปากเกร็ดนะครับที่โพสต์คลิปบอกว่ามีลูกค้าสาวคนหนึ่งเข้ามาสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มกินในร้านโอ้โหอิ่มหนำสำราญเลย
นี่ใช่ไหม
แล้วอันนี้คืออันใหม่คือก่อนหน้านี้เป็นร้านข้าวต้มร้านเขาบอกว่าคือมากินข้าวที่ร้านเขาแล้วไม่จ่ายตังค์โชว์สลิปปลอมล่าสุดก็คือคลิปนี้คือเป็นเห็นภาพที่ไปโพสต์ในโลกออนไลน์เห็นเป็นผู้หญิงคนนี้ที่ไปร้านเสริมสวยคราวนี้โอ้โหไปต่อเล็บไปทำผมตั้งหลายชั่วโมง
ค่ะ ทำหลายอย่างด้วย
แล้วก็ทำแบบเดิมเลยก็คือโชว์สลิปปลอมโอนเงินทิปนะครับตอนนี้เขาบอกว่าต้องตามตัวมาให้ได้จริงๆให้ดูกล้องวงจรปิดครับของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไม่ได้ไกลกันเลยนะครับเอามาโพสต์เตือนภัยว่ามีลูกค้าหญิงรายหนึ่งรูปร่างท้วม
ค่ะ
เป็นคนเดียวกันกับที่ก่อเหตุโอนเงินทิปโชว์สลิปปลอมที่ร้านข้าวต้มก่อนหน้านี้แต่ครั้งนี้เนี่ยมาก่อเหตุโอนเงินทิปหลังจากที่มาทำสวยกับเพื่อนหนึ่งคนมาสระไดร์มาทำเล็บมาต่อขนตานานเกือบ3ชั่วโมงครับเชิดเงินไปมูลค่าความเสียหาย 2,650 บาท ทีมข่าวก็ไม่รอช้าลงพื้นที่ไปเจอกับนางสาวสุทธิดาเป็นหลานของเจ้าของร้าน คุณสุทธิดาเล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นของวันที่เกิดเหตุมีลูกค้ามา2คนนะก็เข้ามาใช้บริการที่ร้านสระไดร์ทำเล็บต่อขนตาทุกอย่างเนี่ยเหมือนปกติเลยก็ไม่นึกว่าจะมีอะไร หลังจากใช้บริการเสร็จเท่านั้นแหละสาวรายหนึ่งทำทีเหมือนกดมือถือเดี๋ยวจะโอนเงินให้จ่ายเงินให้ก่อนที่จะโชว์สลิปโอนเงินให้ดูเธอยอมรับว่าวันนั้นไม่ได้ถ่ายสลิปโอนเงินเอาไว้แต่พอมาตรวจสอบภายหลังพบว่าเงินไม่เข้าบัญชีนะครับถึงรู้ว่านี่โดนหลอกแน่นอนก็เลยโพสต์
ค่ะ อืม
Facebook อยากจะเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าคนอื่น ปรากฏว่าหลังจากที่โพสต์ไปมีผู้เสียหายหลายคนที่โดนลูกค้ารายนี้ก่อเหตุโอนเงินทิปมาแสดงตัวเหมือนกันเลยครับไปฟังเสียงครับ
เขามาสองคนกับเพื่อนเขาอย่างเงี้ยค่ะ เดินเข้ามาร้านก็บอกว่าขอมาสระไดร์ทำเล็บปกติเบ็ดเสร็จก็ใช้เวลาประมาณเกือบ3 ชั่วโมง ออกจากร้านไปก็มืดแล้วอะทุ่มหนึ่ง ทำทีเหมือนจะสแกนรอบแรกเนาะ ก็ไม่ได้สแกนก็เหมือนไปเซ็ตผมหน้ากระจกหน่อยแต่ก็ก้มก้มก้มแบบเหมือนหาสลิปอยู่อะแต่คนนี้เขาไม่ได้ถามอะไรเขาก็โชว์แค่แป๊บเดียว เราก็มองแค่ว่ายอดเงินตามที่เราคิดแบบเนี้ยมันตรงกันก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย เขาก็เดินกลับ
นี่ไปตะเวนก่อเหตุหลายที่เลยนะคะพี่ตำรวจว่ายังไงเนี่ยต้องจับตัวให้ได้นะเดี๋ยวย่ามใจ
ย่ามใจมากใช่คื อหลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องตามกันต่อ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ตำรวจได้ถึงไหนแล้ว
อืม
ได้หลักฐานไปมากน้อยขนาดไหนแต่ที่แน่ๆคุณสุทธิดาเขาฝากไปถึงคนก่อเหตุนะ
ค่ะ
บอกว่าอยากให้มีจิตสำนึกกันบ้าง
โอ้นั่นสิ
ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับที่ไหนอีกคือเบื้องต้นเนี่ยก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.บางบัวทองนะครับขณะที่ทีมข่าวยังได้รับข้อมูลจากแม่ค้าอีกคนหนึ่งแม่ค้าคนนี้ขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดย่านอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
อืม
บอกว่าถูกลูกค้าลักษณะเดียวกันเลย โอนเงินทิปเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว พฤติกรรมก็คือเดินซื้อของที่ร้านเป็นเงินจำนวน 1,000 บาท แล้วบอกว่าขอโอนเงินให้ แล้วก็โชว์สลิปปลอม เธอก็โดนหลอกเหมือนกันเลย เนี่ยครับถึงบอกว่าถ้าเป็นคนเดียวกันจริงๆนี่แสบมากนะ เพราะก่อเหตุจนย่ามใจไปกินข้าวโชว์สลิปปลอม ไปทำผมโชว์สลิปปลอม ไปซื้อของโชว์สลิปปลอม
โชว์สลิปปลอมอีก
คือแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วอะต้องตามให้ได้นะครับคนแบบนี้ เพราะว่ายุคสมัยนี้ข้าวยากหมากแพงทุกคนต้องทำมาหากิน
ค่ะ โอ้เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะแล้วแบบนี้เหมือนมาซ้ำเติมเขาอะนะคะ
ครับ